Risa Channel มาแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับ Risa เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ Risa จะพาทุกคนมาทำความสะอาดเหรียญค่ะ ที่บ้านใครมีเหรียญดำๆแบบนี้บ้างคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญห้า เหรียญสิบ เหรียญบาท หรือจะเป็นเหรียญสองบาทนะคะ ทุกคน ถ้ามีความดำแบบนี้ทางธนาคารจะไม่รับเลยนะคะ ทุกคน ถ้าเรานำไปฝากธนาคารหรือนำไปแลกนะคะ ธนาคารจะคัดออกนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ เขาจะไม่เอาเลยนะคะ ทุกคน หรือเราจะนำไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ ถ้าดำมากๆบางร้านค้าก็จะไม่รับเหรียญของเราเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ Risa จะพาทุกคนมาบอกเคล็ดลับนะคะ วิธีการทำให้เหรียญดำนี้กลายเป็นเหรียญที่ขาวใสเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนให้เป็นเหรียญที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเหรียญดำให้เป็นเหรียญที่เราสามารถจับจ่ายใช้สอยได้ตามปกตินะคะ นี่เลยค่ะ นำน้ำส้มสายชูนะคะ มาเทลงภาชนะนะคะ วันนี้Risaใช้เป็นแก้วพลาสติกใสนะคะ ทุกคน ทุกคนเตรียมเหรียญเตรียมน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็เตรียมเกลือมาเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน ใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน จากนั้นคนให้เข้ากันนะคะ นำเหรียญใส่ลงไปค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ ทุกคน Risaนึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กเลยค่ะ ทุกคนเหรียญดำๆแบบนี้นะคะ Risaจะเอาไปวางที่ดินทรายนะคะ ทุกคนจากนั้นก็ทำความสะอาดถูๆๆโดยการใช้ดินทรายนะคะ ขัดนะคะ วิธีนั้นก็เป็นวิธีที่ เอ่อ ที่ได้ผลวิธีหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่ว่าบางเหรียญก็จะได้ผลแบบ เอ่อ ไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่การใช้วิธี เอ่อ นำเหรียญมาแช่น้ำส้มสายชูกับเกลือวิธีนี้ Risaคิดว่าจะดีกว่านะคะ ทุกคน เพราะเราไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะคะ ถ้าเรานำไปขัดกับดินทรายอ่ะ เราจะต้องออกแรงขัดใช่ไหมคะ แต่การที่เรานำมาแช่แบบนี้ เราไม่ต้องออกแรงขัดนะคะ ทุกคนแช่ไว้นะคะ ทิ้งไว้สักพักเดี๋ยว เอ่อ เหรียญก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีเองนะคะ อ่า เดี๋ยว Risaจะทิ้งไว้ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ระหว่างที่เรากลับมาดู เราก็จะ เอ่อ คนเหรียญดูนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ขาวเราก็ คนๆพลิกไปพลิกมานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักเหมือนเดิมค่ะ ทิ้งไว้ต่ออีกได้นะคะ ผ่านไปสิบนาที Risa ขอแอบดูเหรียญเหรียญนี้นะคะทุกคน ค่อยๆจางไปทีละนิดแล้วนะคะ เดี๋ยว Risa จะแช่ต่อนะคะทุกคน แช่อีกประมาณสักสิบนาทีนะคะ เมื่อครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวตักเหรียญขึ้นมาดูนะคะ เริ่มขาวแล้วนะคะทุกคน ขาวเกือบทุกเหรียญเลยค่ะ ขาวแล้วก็ใสขึ้นนะคะทุกคน สังเกตได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาเหรียญทั้งหมดขึ้นมาเช็คนะคะ ส่วนเหรียญนี้ก็ยังดำๆอยู่นะคะ เดี๋ยว Risa จะลองใช้มือ เอ่อ ถูๆนะคะ ว่าจะออกไหมเนาะ ถูช่วยนะคะทุกคน ปกติเหรียญนี้จะดำมากเลยนะคะทุกคนตอนแรกอะก่อนที่จะลงไปแช่นะคะ ดูสิคะทุกคน สีดำๆแบบออกเกือบหมดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแช่ไว้อีกสักพักนะคะ แช่ต่อนะคะ ส่วนเหรียญนี้ก็ยังดำนิดหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยว Risa เอาแช่ไว้ต่ออีกสักสิบนาทีละกันค่ะ วันนี้ Risa ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยนะคะทุกคน หลังจากครบสิบนาทีนี้แล้ว Risa ก็จะนำออกมานะคะทุกคน แล้วก็จะเอามาตากผึ่งลมไว้นะคะ จะนำไปตากแดดก็ได้นะคะทุกคน แต่ Risa จะเอาตากลมนะคะ ตากแป๊บเดียวก็แห้งนะคะทุกคน Risa จะพอแล้วนะคะทุกคน เพียงแค่นี้ก็สามารถจับจ่ายใช้สอยได้แล้วนะคะ ขาวจะทุกเหรียญเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ต่างจากตอนแรกที่เอามาแช่เลยนะคะ จากเหรียญดำๆก็ใสขาวขึ้นแล้วนะคะทุกคนดู นี่ค่ะทุกคน สามารถนำไปซื้อของได้แล้วนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็ได้ผลนะคะทุกคน สุดยอดมากเลยนะคะทุกคนจากเหรียญดำๆทำให้เป็นแบบว่าขาวใสขึ้นมาได้เลยนะคะ ถ้าดำแบบตอนแรกที่เอามานะคะ ซื้อของร้านไหนเขาคงไม่เอาแน่นอนนะคะ สองเหรียญที่แบบดำมากๆเห็นไหมคะทุกคน แต่เหรียญอื่นก็ถือว่าหมองๆเนาะไม่ดำเท่าไหร่นะคะ แต่สองเหรียญนั้นดูสิคะ กลมกลืนเข้ากับพวกแล้วนะคะ ทุกคนสามารถนำไปซื้อของได้แล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนดูสิคะ นำไปซื้อของก็ได้แล้วนะคะ สรุปว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้Risaด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ